สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลับมาเจอกับซอสเป็นคลิป สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กลับมาเจอกับซอสเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ หลังจากห่างหายไปนานตลอดตลอดเลยนะ ก็กลับมาเจอกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเรามาในคลิปของซีรีส์การแกะลองนั่นเอง หวังว่าเพื่อนๆ คงจะตั้งตารอกันนะคะ เพราะว่าวันนี้การแกะลองของเรานั้น มันเป็นประเด็นอยู่ค่ะ นั่นก็คือเรื่องของกันแดดนั่นเอง การทาสองข้อนิ้วใน TikTok นี่เป็นที่ฮือฮาเลื่องลือมากว่า กันแดดแบบไหนที่ทาแล้วหน้าดิฉันจะไม่ลอยไปกว่านี้ เพราะว่ายิ่งเป็นคนผิวแทนก็จะยิ่งเลือกกันแดดให้ดีๆนั่นเองนะคะ แล้วตัวนี้ก็เห็นเคลมมาหนักอยู่นะว่าแบบซึมง่ายอะไรเงี้ย ก็เลยซื้อมาลองนะคะ นั่นก็คือ นี่ค่ะ น้อง Clearnose นะคะ UV Sun Serum SPF 50 บวก PA บวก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 ค่ะ ทุกคนอาจจะคุ้นชื่อแบรนด์ Clearnose กันใช่ไหม ถ้าพูดถึงปุ๊บเราจะนึกถึงพวกเซรั่มลดสิวอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้น้องเขาออกมาเป็นแบบกันแดดแล้ว ซึ่งมีแบบซองขายที่ 7-Eleven ด้วยนะคะ ซึ่งคือมันสะดวกสำหรับอีฉันอีกแล้วนะคะ แต่แบบขวดก็มีนะทุกคนซอสเห็นอยู่แบบขวดน่าจะปริมาณให้มาเยอะเหมือนกัน 80 มิลลิลิตรอะแต่อันนี้จะอยู่ที่ เท่าไหร่อะ7 มิลลิลิตรนะคะ ราคา 49 บาท ซึ่งก็ ซื้อง่ายขายคล่องอยู่แล้ว อะ ต่อไปเรามาดูพูดถึงน้องกันดีกว่านะคะ น้องเนี่ยมีคำเคลมมาว่าใช้ได้กับทุกสภาพผิว ผิวแพ้ง่าย เป็นสิวง่ายก็ใช้ได้นะคะ ด้วยกันแดดเนี่ยเป็นแบบเนื้อเซรั่มนะคะ ใช้ได้กับผิวหน้าแล้วก็ผิวกายด้วย ดีทุกคน แล้วก็ ตัวเนี้ยด้วยความที่มันมี SPF 50 บวก แล้วก็ PA ถึง 4 บวกเลย เพราะฉะนั้นก็กันแดดได้ทั้ง UVA UVB เลยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าบางเบาไม่เหนอะหนะ ไม่วอกอ่ะ อันเนี้ยต้องมาเทสกันนะคะ แล้วก็ไม่อุดตันผิวด้วยนะคะสำหรับผิวของซอสตอนนี้ก็คือสภาพแบบเป็นสิวหนักมากนะคะ ก็เรามาลองดูกันว่ามันเป็นยังไง มันไม่ระคายเคืองจริงๆไหมอะไรอย่างนี้ วันนี้นะคะที่ซอสจะทดสอบนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการทาดูนะคะว่าน้องซึมไวไหม วอกไหม แล้วก็ผิวสัมผัสหลังจากทาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน โดยส่วนตัวแล้วอ่ะซอสเป็นคนชอบกันแดดพวกเนื้อเซรั่มเนื้อน้ำที่มันซึมไวๆอยู่แล้ว ถ้าเคยได้ดูคลิปกันมาเนาะ เพราะฉะนั้นน้องตัวนี้จะได้เข้ามาอยู่หนึ่งในใจของซอสไหมก็เดี๋ยววันนี้จะได้รู้กันนะคะ แต่จะแอบกระซิบว่าจริงๆอ่ะมีแอบใช้ไปแล้ว แต่เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปที่ซอสลงกันแดดให้ดูนะคะ จะเห็นว่าซอสใช้ถึง2ข้อนิ้วเลย เพราะว่าอยากรู้ว่าถ้าเราลงแบบว่าเยอะๆเพื่อปกป้องผิวเนี่ยน้องจะเป็นยังไงซึมไวมากไหมอะไรเงี้ยจากที่เห็นนะคะก็คือเวลาเราตอนเราเกลี่ยน้องจะแตกตัวเป็นน้ำแล้วน้องก็จะค่อยๆซึมลงไป ซึ่งใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ แล้วก็หลังจากซึมเสร็จเนี่ยตัวกันแดดก็จะเป็นเหมือนฟิล์มบางๆเคลือบกับผิวหน้าไว้นะคะ ส่วนเรื่องของความขาวก็ไม่เห็นเลยทุกคนคือขาวเท่าเดิม ไม่มีความวอกอะไรเลยนะคะ แล้วก็อย่างซอสเป็นสิวช่วงบริเวณตรงช่วงคางใช่ไหมเพราะสิวแมสอะไรเงี้ย ตอนทาก็ไม่ได้รู้สึกระคายเคืองอะไรเลย ก็คือทาปกติเหมือนเราทาครีมปกติเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือมาไปแต่งหน้าต่อก็จะได้ลุคประมาณนี้ไม่ได้มีความแบบว่ารบกวนการแต่งหน้านะคะสำหรับตัวซอสเนาะก็คือชอบมากๆ แล้วก็จะไปหาไซส์ใหญ่ซื้อต่อแน่นอนนะคะ เพราะว่าคือเป็นคนที่ชอบกันแดดแนวนี้อยู่แล้ว ถ้าทุกคนติดตามมานะ แล้วพอน้องออกมาน้องตอบโจทย์สำหรับปัญหาเรื่องสิวด้วยก็เลยชอบนะคะ แล้วก็เรื่องกันแดดที่เขาให้มาถึง 50 บวก แล้วก็ PA ก็ถึง 4 บวก ก็คือเต็มประสิทธิภาพเลย เพราะฉะนั้นมันมั่นใจได้อยู่แล้วว่าจะได้กันแดดที่มีประสิทธิภาพจริงๆนะคะ แล้วก็ทาเยอะๆก็ได้เนาะ โอเค ก็ขอจบการรีวิวแกะลองเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ก็ย้ำให้อีกทีนึงแล้วกันว่าเป็นตัวกันแดดตัวนี้นะคะของ Clearnose นะคะ UV Sun Serum นะคะ อันนี้ซื้อที่ 7-Eleven นะคะ ซอซื้อราคา 49 บาทนะคะ ก็ลองไปหาซื้อกันดูได้ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ซอสลาไปก่อนแล้วค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ หรือกด subscribe ไว้นะคะ ถ้ามีอะไรดีๆก็เดี๋ยวจะมาบอกต่ออีกแน่นอนนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย